เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้ชมรมมังสวิรัติแห่งประเทศไทยสาขาสันติอโศกยินดีนำเสนอผัดซีอิ๊วเจค่ะ มาดูส่วนผสมและเครื่องปรุงเลยนะคะ เส้นใหญ่นะคะ เราจะคลุกซีอิ๊วดำไว้เลยก็ได้ เห็ดนางฟ้าหรือว่าเห็ดฟางก็ได้ คะน้าบรอกโคลี กะหล่ำดอกลวกพอสุกค่ะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะ มีเต้าหู้ แข็งหั่นนะคะ แล้วก็มีซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ น้ำตาลทราย แล้วก็ขิงซอยค่ะ ไปดูวิธีทำพร้อมกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนที่สองก็คือใส่ขิงสับค่ะ ถ้าเป็นมังสวิรัตินะคะ ไม่ใช่เจก็ใส่กระเทียมค่ะ ต่อไปใส่เห็ดลงไปผัดนะคะ ถ้าผัดแล้วแห้งๆนะคะ เติมน้ำลงไปได้ค่ะ เสร็จแล้วใส่เต้าหู้ค่ะ ผัดจน หอมนะคะ เห็ดสุกนะคะ เติมซีอิ๊วลงไปนิดหน่อยก่อน ก็ใส่เส้นค่ะ เส้นประมาณสี่ขีดนะคะ เห็ดนางฟ้าหรือเห็ดฟางประมาณขีดหรือสองขีดก็พอค่ะ เต้าหู้ประมาณหนึ่งก้อนค่ะ ถ้าเส้นแข็งๆนะคะ เราสามารถใส่น้ำลงไปได้ เพื่อให้เส้นนุ่มค่ะ เสร็จแล้วก็ เติมด้วยน้ำตาล น้ำตาลสักประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วใส่ผักทั้งสองอย่างเลยค่ะ ทั้งบรอกโคลี กะหล่ำดอกแล้วก็คะน้านะคะ รสชาติสามารถปรุงได้ตาม ต้องการนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะออกหวานนำนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดซีอิ๊วเจค่ะ ผัดซีอิ๊วนะคะมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากเลยมีอาหารครบทั้งห้าหมู่เลยนะคะ มีโปรตีนได้จากเห็ดได้จากเต้าหู้ แล้วก็ยังได้วิตามินเกลือแร่จากผักโดยเฉพาะคะน้านะคะ มีเส้นใยสูงมีไฟเบอร์สูง ช่วยให้ท้องไม่ผูก แล้วก็ป้องกันโรคมะเร็งได้ด้วยค่ะ และยังได้คาร์โบไฮเดรตจากเส้นใหญ่ด้วยค่ะวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ